มี ระเบิดไปเด้ระเบิดหลบไป เป็นไงเป็นไง <laughs> อ่อนแอก็แพ้ไปฮะจังหวะนี้ แม่ อากาศยามบ่ายนะฮะอากาศดีว่ายน้ำเล่นออกกำลังกาย ป่าแฟรงกี้นี่มันรวยน่าดู บ้านนั้นมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วย <laughs> นี่ แม่มีระบบน้ำล้นเนี่ยนี่น้ำล้นลงรางสุดยอดเลยอยากได้อย่างนี้สักหลังนะครับ เอ้าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับ PojzPlaza ในเกม GTAV นะครับ วันนี้อยู่กันในโหมดออฟไลน์นะฮะหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเล่นออนไลน์กันไปหลายคลิปละลงคลิปกันแบบว่ารัวๆเลยนะครับช่วงนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงมาดูโหมดออฟไลน์กันบ้างดีกว่านะครับวันนี้เราก็จะมาแต่งรถกันนะครับโดยรถที่ผมเอามาในวันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับเรียกได้ว่าแปลกมากเลยคันนี้ นี่ครับจอดอยู่ด้านข้างผม หลายคนเห็นแล้วอาจจะสงสัยนึกว่ามันเป็นกระถางต้นไม้หรือเปล่า ดูมันเหลี่ยมๆ <laughs> ดูไม่น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ได้นะครับคันนี้ เดี๋ยวซูมให้ดู สังเกตล้อฮะจริงๆล้อมอเตอร์ไซค์มันต้องกลมๆใช่ไหมยางต้องกลมๆไอ้นี่ล้อเหลี่ยมฮะ <laughs> แล้วดู body เครื่องยนต์ก็ไม่มีนะ แฮนด์นี่เหลี่ยมเลยอย่างกับ Minecraft นะครับ เจ้ารถคันนี้มันคือรถในเกมเรื่อง ไม่ใช่เกมเรื่องสิรถในเกมชื่อ Excite Bike นะครับเป็นเกมสมัยยุค 8 บิตเครื่อง Famicom นะครับ ก็อายุเกมก็น่าจะราวๆ ตั้งแต่ปี 1984 ฮะ นับไปนับมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็น่าจะประมาณ30 กว่าปีนะครับ เป็นรถที่แบบว่าโคตรโบราณ <laughs> ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าเวลาผ่านไป30 กว่าปีเนี่ยยังมีคนคิดถึงมันนะครับแล้วก็จับมาทำเป็นม็อดในเกม GTA ให้เราได้ดูกัน ดูรูปทรงซะก่อน ถอดแบบมากันแบบว่าเป๊ะๆฮะ คือเกมอันนี้มันจะเป็นเกมแบบ มุมมองด้านข้างอ่ะ 2D 2D นี่อย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็แบบมีกระโดดข้ามเนินข้ามสิ่งกีดขวางอะไรพวกนี้นะฮะ เกมเก่ามากมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอมันมาอยู่ในเกม GTA V เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง นี่ <laughs> ยกล้อยกล้อ อุ้ย คือรถเป็นกราฟิกแบบ 8 บิตนะแต่ว่าเกม GTA นี่มันกราฟิกแบบว่าสมัยใหม่นะฮะสมจริงมากมันเลยดูจะขัดๆกันหน่อย ตัวนี้ mod ที่ผมลงมามันเป็นแบบ ลงทับนะฮะไม่ใช่แบบ add-on นะฮะ นี่ drift เดี๋ยวลองเอาไปแต่งกันดูก่อนอย่างแรก จะแต่งได้ไหมเนี่ย ยกล้อยกล้อ นี่ สุดยอดแห่งความเท่ฮะ ไปเข้าอู่กัน ลุง เปิดหน่อยลุงวันนี้เอารถโบราณมาแต่งฮะโบราณจัด
What brings you in today?
ไมบัสุซันเชสนะครับเป็นแบบลงทับ ซันเชสชื่อก็เลยยังเป็น รถคันเดิมอยู่ซ่อมไปก่อนครับ
100% guaranteed.
แล้วก็มาแต่ง armor ครับ 5,000 ถ้วนนะครับ
If you're driving around Grove Street, you should be just fine.
เบรก 3,500 นะครับ engine 3,350 แตรมีแตรอะไรใหม่ๆไหมไม่มีนะฮะ ถ้าเป็นในโหมดออนไลน์มันจะมีแตรเทศกาลแต่ว่าพอมาเป็น โหมดเนี้ยโหมดออฟไลน์มันแตรก็แบบเดิมๆฮะเดี๋ยวนะมีไฟหน้าด้วยเหรอ <laughs> แม่มันไม่มีหลอดไฟไม่มีอะไรเลยนะครับไม่รู้แสงไฟมาจากไหนงงกับมันเหมือนกันจัดไปครับ GTA เราทำได้ทุกอย่าง มาดูรีสเปรย์กัน ว้าแต่งสีนี่สีโครมโครเมียม สวยสวยอันนี้สีคลาสสิกครับ มาเอาเป็น ลองดูสีด้านสิ จริงๆถ้าใส่สีด้านนี่มันจะเข้ากับรถมากเลยนะครับ เพราะเกมสมัยก่อนมันเป็นแบบสีแบบแบนๆเรียบๆ ไม่มีสีเขียวเหรอ lime green นี่ไง lime green จัดไป 1,000 ถ้วนครับ <laughs> เฟี้ยวฟ้าวมาก มาดูระบบเกียร์กันครับ 4,000 ถ้วนแล้วก็เทอร์โบเต็มหลอดพอดี acceleration ล้อแต่งล้อได้ไหม ล้อแต่งไม่ได้ครับมันล็อกเอาไว้นะ เปลี่ยนได้แค่สีควันเอาเป็นควันเขียวแล้วกันครับ 2,150 หมดละแต่งได้แค่นี้เอง สงสัยคนทำ mod เขาต้องการจะ ไม่ให้ดัดแปลงอะไรมากครับเพราะว่ารูปทรงมันค่อนข้างจะแปลกประหลาดเลยทีเดียว มาลองรถกันดูหน่อยฮะ แรงขนาดไหน แต่งเหมือนไม่ได้แต่ง นี่ฮะเจอกับ แฟรงกินสายแว้นคนเดิมนะฮะของแท้นี่ต้องมีหมวก GoPro นะนี่ <laughs> อุ้ย ต้องมีหมวก GoPro ด้านบนหัวนะครับนี่ ใส่แบบเวลาออกทริป
That's dumb luck right there.
ยกล้อยกล้อ รู้สึกว่าความเร็วมันยังคงเป็นของ ซันเชสอยู่นะครับคือเดิมๆเลย มา มีโกโปรเดี๋ยวเราต้องไปออกทริปกันหน่อย ไปแถวแถวนี้แล้วกัน ไปเทสความเร็วกันก่อนนะครับ ไปเลยว้าเป็นไง แป๊บเดียวมาถึงไฮเวย์แล้วเดี๋ยวเราจะซิ่งไปตรงนี้กันครับ คิดถึงสนาม drag ไม่ได้มานานฮะ สนาม drag มันก็ช่วยให้แก้เหงานะฮะเวลาเล่นในออฟไลน์คนเดียวไม่มีใครแข่งด้วย อ่ะ แซงไปแซงไป ยังไงนาย ว้าเจอแก๊ง บีบแตรทักทายหน่อยฮะ <laughs> ไม่สนใจด้วย โหนายเราอุตส่าห์ทักทายนายไม่สนใจเราเลยอ่ะ ไปไหนอะนายเราเอาของขวัญปีใหม่มาให้นายฮะ Happy New Year นี่แน่ <laughs> ติดล้อเดี๋ยวตามไปดูก่อน นี่ติดล้อเลย <laughs> เอาลาก่อยฮะ นี่ <laughs> โทษฐานไม่ยอมคุยด้วยครับอุตส่าห์ทักทายนะ ไปเราไปแว้นกันต่อ ความเร็วมัน ไม่ค่อยสะใจเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตโม ในอู่แต่งไม่ค่อยได้ใช่ไหมแต่ข้างนอกเราใช้โปรแกรมแต่งเพิ่มได้ เอาเป็นสัก RPM Multiplier ลองเอาสัก20แล้วกัน แต่งอย่างเดียวไม่แรงครับมันต้องใส่คู่2อัน นี่ ใส่อันนี้ ทอร์กไปอีก20โอเค แรงแน่นอนอันนี้ เน่เป็นไง อู้ความเร็วแป๊บเดียวไปที่200กว่าครับเดี๋ยว โอ้ย เอาอยู่ไหมล่ะทีนี้ ไม่ได้ขับเร็วๆอย่างนี้นานครับบังคับแทบไม่อยู่270ครับ โอ้โหจะแรงไปไหนมา400ครับความเร็ว โอ้โห ในออนไลน์ทำไม่ได้ขนาดนี้นะครับความเร็วแรงกว่าไฮด้าอีกต่างหาก300ครับเกียร์5 <laughs> เลี้ยวหลบเลี้ยวหลบแรงเกินก็ขับค่อนข้างจะลำบากครับคือ สมาธิไม่ดีนี่ชนอย่างเดียวครับรู้สึกผมจะชนเยอะเกินไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะลองแบบไม่ชนดู อ้าวมาถึงแล้วเหรอโอ้โห ไวเกินฮะ จริงๆทางมันไกลนะครับ แต่ว่าด้วยความเร็วของรถนี่ยังกับวาร์ปมา โอ้โหอีกแล้วไหนบอกจะไม่ชนไง มาเดี๋ยวมาดูสิ สนามแดกวันนี้มีคนมากันเยอะไหม วันนี้รถเรายิ่งแบบแรงๆอยู่นะ โอ้วันนี้ คนเยอะน่าดูเลย อ๋อมีคันไหนอยากโดนบ้างฮะ วันนี้ป่าแฟงมาเองฮะ <laughs> แค่มอไซค์ก็ไม่ธรรมดาดูรถมัน แม่เหลี่ยมได้ใจจริงๆมาพร้อมครับ เจอกับใครล่ะทำไมมีแต่ ให้ผมมา ว้าเจอไทยรัฐเป็นไง ต่อให้ก่อนเลยนายสองเสาไฟ ระหว่างนี้เรียกสกอยทันไหม นี่ เป็นไงเรามีเวลาเรียกสกอยตามไปครับไทยรัฐ เฮ้ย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 ไม่ทันเหรอเฮ้ย โอ้ไม่น่าใจดีต่อให้เลยทันไหม ฮึบไม่ทันฮะ มา เนี่ยครับเขาถึงว่าอย่าประมาทนะฮะ <laughs> ต่อให้เยอะเกินไปออกตัวไม่ทันเลยเอาใหม่ใหม่ขออีกรอบ นี่เป็นไงสกอยห้าวด้วย <laughs> ดิบดิบดิบ นี่ <laughs> มาขอแรงๆอีกคัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่าไงเฮ้ย เฮ้ยทำไม NPC มันยิงสู้ได้วะเฮ้ย ปกติ NPC สนามนี้ไม่ค่อยสู้นะครับแต่วันนี้ทำไมโหดจังเลยเนี่ยยิงสวนด้วย เดี๋ยวนายใจเย็นเรามาแข่งรถกันไม่ได้มาสู้กันนะฮะนี่เนี่ย <laughs> ทำอะไรไม่ได้เป็นอมตะ มาเดี๋ยวขอท้าคันอื่นมั่งเอาที20มั่งมา ปล่อยมันยิงไปฮะบอดี้การ์ดรู้สึกว่าจะห้าวเหลือเกินยิงเข้าไปทั่ว <laughs> ผมไม่ได้ยิงนะไปยิงไอ้นู่นไอ้นู่นมันยิง ยิงมันเยอะๆยิงมันเยอะๆ <laughs> มา รอบ2ครับโอ้โหที่20ออกตัวนำไปก่อนฮะรอบนี้ผมเอาจริงแล้วฮะ พอไม่มีคนซ้อนรู้สึกว่า speed จะขึ้นมาค่อนข้างไวครับ ชนะขาดลอยฮะแม่วู้ฮู้ ใสๆวัยรุ่นชอบฮะโอ้โห <laughs> ยาวมาถึงนี่ มาวันนี้ใส่ GoPro มาเดี๋ยวเป็นลุยภูเขากันหน่อยฮะ ต้องหาที่แบบว่าจำๆว้าว ว้า สุดยอดแห่งทาง แม่รถนี่มันเท่จริงๆมันน่าจะมีตัวละครเป็นแบบ8บิตด้วยนะแล้วเอามาขี่รถอุ้ย <laughs> ตัวอะไรวะ กวางเหรอ โอ้ย ไล่กวางไล่กวาง เดี๋ยวไป Happy New Year คุณกวางหน่อยดีกว่า นี่เราต้องให้ ของขวัญครับ ปุ๊บไม่โดน โดนไหม ไม่ติด <laughs> อุ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะกระต่าย นี่แน่ <laughs> เอาระเบิดแปะไม่ติดฮะแต่ว่าโดนแค่แรงเขวี้ยงระเบิดก็ตายแล้ว กระต่ายกระต่าย นี่เป็นที่มาของคำว่ายิงกระต่ายฮะนี่ <laughs> โหดร้ายชิบเป่งเลย ไปขึ้นเขากัน วู้ แม่ยังมันอยู่ฮะเวลาไต่เขาใน โหมดออฟไลน์ติดเทอร์โบไปฮะ ว้า ตัวอะไรตัวอะไรเห็นแวบๆอย่าคิดว่าไม่เห็นนะ อะไรอ่ะ เสือเหรอ เสือภูเขาอะ เดี๋ยวหาอะไรแปะให้เขาก่อนนี่ของขวัญปีใหม่มาเร็วซานตาคลอสมาแจกของขวัญ <laughs> ไปไหนไปไหน มานี่ นี่แน่อุ้ยไม่โดน นี่แน่อุ้ย เอ้า เคลี้ยงแรงไปเหรอตายเลย เอ้าไม่เป็นไรตายก็รับของขวัญได้ เกรียนจริง มาช่วงนี้เดี๋ยวเรามาเล่น แรมต่างระดับกันบ้างครับ แรมนี้แนวดิ่งด้วยโคตรสูงเลย ว้าวตรงนี้ก็เล่นท่าได้นะฮะนี่ ว้าว อุ้ย สนุกดีเว้ยฮะ ว้าว ว้าว ไม่ขึ้นไม่ขึ้น ว้าวนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วมียิงกันเกิดขึ้นฮะ ยิงอะไรกันหึ ยิงอะไรกันหึตรงนู้นอีกตรงนู้นอีกตรงนู้นอีก เอาไปฮะเดี๋ยวลงตรงนี้ผมไม่เคยจะรอดเลยผมใช้ตัวช่วยก่อนดีกว่า อู้เดี๋ยว ตัวช่วยค่อนข้างจะบังคับยากนิดนึงฮะ โอเคลงมาได้ละปล่อยตัวช่วย ไปครับ แรมแนวดิ่งยังไงรอดไหมเฮ้ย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 เดี๋ยวใช้ตัวช่วยก่อน เอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่ดีกว่า ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน <laughs> แม่ดีนะตัวช่วยเรานี่ทำได้ทุกอย่าง ป้ารู้สึกจะมาไกลแล้วฮะไกลกว่าที่คิด กลับไงล่ะทีนี้เดี๋ยว <laughs> เรียกใหม่เลยแล้วกัน เอา <laughs> กดผิดเอา อ้าวกดผิดอีกรอบครับยังไง โอเค กลับมากันละ มา รอบนี้เอาจริงเราต้องลงให้ได้ โอเคครับค่อยๆหย่อนลงไปค่อยๆหย่อนไป แม่ <laughs> ค่อยๆหย่อนค่อยๆหย่อน บางทีผมไปดูช่องฝรั่งนี่เขาปล่อยไหลลงมาเลยนะเขาไม่มาใช้วิธีแบบผมนะเขาขับลงมาปกติเลย ฝีมือเขาเจ๋งจริง เอ้ยโอ้โหอีกแล้ว แม่ ลงมันอย่างนี้ก็ได้วะ <laughs> ลงยากจริงไอ้แรมนี้ เฮ้ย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 แด่ <laughs> ลงมาเจอไอ้แก๊งแข่ง แดกทางเรียบ ไม่เป็นไรฮะถึงเราจะลงแรมไม่ได้ เราก็เล่นเองข้างล่างก็ได้ครับติดเทอร์โบไป ว้าวเป็นไง นี่ ช่วงนี้ครับผมนึกอะไรสนุกสนุกออกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติผมลองเอา ไอ้มอไซค์8บิตคันนี้ รวมร่างกับพลังของ Ghost Rider จะเกิดอะไรขึ้น เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ <laughs> มีตะโกนด้วยนี่ เป็นไง ไฟไหม้ <laughs> ลักษณะมันไม่ค่อยเหมือน Ghost Rider นะมันเหมือนมอไซค์ไหม้ไฟนะ <laughs> หมวกกันน็อกนี่ถอดหมดเลย มาดูกันพลังมันมาจริงหรือไม่นะฮะ โอ้โห ยังไม่ทันทำอะไรรถข้างหน้าระเบิดไปแล้วฮะ ไปจังหวะนี้ไม่ซิ่งก็ซีครับ มี ระเบิดไปเด้ระเบิดหลบไป เป็นไงเป็นไง <laughs> อ่อนแอก็แพ้ไปฮะจังหวะนี้ โอ้ ย โอ้อย่างลั่นน่ะ เข้ามาเด้ มา เจอ8บิตไรเดอร์หน่อยนี่ ติดเทอร์โบไปฮะ เป็นไง ได้หมดถ้าสดชื่นฮะนี่ <laughs> ระวังลื่นถ้าสดจัดโอ้ย ชนยับชนยับ มาแลมบักกี้ก็แลมบักกี้ฮะเจอ mod ของ Ghost Rider เข้าไปนี่ <laughs> ถึงกับหงอยฮะ อืดนักเหรอติดเทอร์โบไป ขอแรงๆมี สะใจกันเลยทีเดียว ยาวไปยาวไป เข้ามาเด้ เข้ามาเด้ โอ้ ไปหมดฮะโอ้โหสะใจมาก นี่ <laughs> ยาวไปยาวไป ยาวไป ยังไงยังไงยังไง ว่า พลังนี่แบบว่าเหลือร้ายฮะ โอเคมาดูที่สุดท้ายกันครับ ที่ที่เราจะประลองความสามารถได้ดีที่สุดฮะ ที่นี้เราไม่ได้มากันนานแล้วนะฮะ มาขอเยอะๆหน่อย เฮลิคอปเตอร์เหรอ เฮลิคอปเตอร์นี่นะเผาซะเลย ขอเยอะๆฮะมีอะไรเยอะๆเอาออกมาให้หมด รู้จักไหม Ghost Rider โอ้โห เครื่องเจ็ตยังบิน ยังไงพลทหารนี่แน่ขับชนซะเลย นี่แน่ <laughs> นี่แน่ รถถังยังไม่มาครับไปหารถถังกันดีกว่าอยู่ไหนเอ่ยนี่ไงมาแล้ว นี่ไง <laughs> รู้สึกไม่มีใครสู้เขาได้ครับนู่นครับรถถังข้างหน้าอีกคัน ยังไงถึงกับบิน นี่แน่เอาไม่พังอุ้ยไม่พัง พังไหมไม่พังเหรอนี่แน่ นี่แน่เอาไป เอาไป <laughs> เฮ้ยไม่พังเฮ้ย ไม่พังเหรอนี่จับยกลอยเป็นไงแฟรงกิ้งสายโหด นี่แน่ <laughs> มานี่ เอาไปกิน พังไหม ยังไม่พังอีกนะ ใครยิงวะ ใครยิงวะนี่เนี่ย <laughs> แม่สะใจจริง ว่าไงพลทหาร ไปเลยวู้ แม่ จัดไปอย่าให้เสีย <laughs> อีกคันอีกคันมานี่เลยจ้า ไปเลยนี่แน่ รถถังเหรอ รถถังไอ้เหี้ย ยอมไหม รู้สึกยังไม่ยอมฮะเผาอย่างนี้ต้องเผาให้ราบ เผาเลยพี่น้องเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองนี่แน่นี่แน่นี่แน่ แม่ไม่ได้แปรงฟันมาหลายวันด้วยฮะ กลิ่นนี่ลอยมากับไฟเลย <laughs> นี่แน่ เผาให้ราบ นี่นี่ นี่ นี่ แม่ แล้วมอไซค์ผมหายไปไหนแล้วเนี่ยมัวแต่ไปเกียร์เล่นนะ <laughs> ไม่เป็นไรฮะเรายังมีมอเตอร์ไซค์ Ghost Rider อยู่นี่มาได้ทุกที่ที่ต้องการฮะโอเค ไปกันเลยวู้ฮู้อุ้ย <laughs> ตีลังกาโชว์ฮะ ไปลุย ว้าว ออกไงแล้วเนี่ยออกไงแล้วเนี่ยออกยังไงล่ะนี่ไง <laughs> พ่นไฟด้วยว่าสุดยอดจริง เอาละฮะวันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับสำหรับการแต่งรถมอเตอร์ไซค์ Excite Bike นะครับมอเตอร์ไซค์จากเกม 8 บิตนะครับที่โด่งดังสมัยก่อนนะฮะ30 กว่าปีที่แล้วโอเคสำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับมาเป็นไงนี่ขับไปด้วยพ่นไฟไปด้วยสุดยอด <laughs> อย่างแรงฮะไปเดี๋ยวเราติดเทอร์โบกันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ไปซัดไปยาวๆ ยาวไปยาวไป มารู้สึกมาตรวัดความเร็วจะเสียฮะ <laughs> ขับไม่ออกกันเลยทีเดียวครับ มา